ลงมาคุมงานเองในฐานะผู้จัดและผู้กำกับป้ายแดงจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวหน้าสายโดนัทมนัสนานซึ่งขอชิมลางงานละครครั้งแรกเป็นแนวรักโรแมนติกปนรราม่าเล็กๆเรื่องเดือนประดับดาวโดยครั้งนี้ได้นางเอกสวยคมแมทพิรณีมารับสองคาแรคเตอร์ เพื่อนแพงฝาแฝดต,ต่างขั้วที่ถูกพัดพรากให้ไปอยู่กันคนละทวีปจนต้องกลับมาตามหากันพร้อมๆกับการเปิดตัวสองพระเอกปังๆโดนๆน,น,นำโดยพระเอกรุ่นเกา๋าชาคริตแย้มนามในบทพระรองนักธุรกิจหนุ่มมาดครึมประทะกระดูกเบอร์ใหญ่สูงสูงบำธนินในบทของวรรษ ดาราหนุ่มคารมดีที่เฟรนดี่ไปทั่วกับการลุ้นตัวกล่งว่าแฝดคนพี่หรือแฝดคนน้องจะได้ครอบครองหัวใจพระเอกคนไหนรวมโดยสีสันของเรื่องจันนิชาพานันสาวสวยเปรี้ยวปรีดน้องแพรนิชาพาและพัชชัดปริลักษณ์และนักแสดงมากฝีมืออีกเพียบติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งนักแสดงและผู้จัดเดือนประดับดาวกันได้พร้อมเปิดกล้องมิถุนายนนี้ค่ะเหมือนวยมาก ก็ตื่นเต้นแต่ก็พยายามทําเป็นแบบเออไม่ชิลไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเรื่องแรกค่ะเราก็รู้สึกว่าเราทําอะไรที่มันเราทําได้ใกล้เคียงกับตัวเราดีกว่าอะไรเงี้ยให้โดนันไปทําแบบปูแอคชั่นมันก็คงไม่ไหวอะไรเงี้ยหรือจะแบบพีเรียดก็คงไม่รอดพออ่านบทแล้วกําลังคิดอยู่ว่าเออเราเราจะออกมาเป็นยังไงดีสารแพทย์ครั้งแรกค่ะดาราน่าจะใกล้ตัวแต่ว่าแบบคาแรคเตอร์เขาอะค่ะจะเป็นคนที่ เออค่อนข้างมีระเบียบแล้วก็มีกรอบอะไรประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแต่แกรเร์นี่ไม่เคยกับแมทนะวงแล็ฝากเรื่องเดินประดับดาวด้วยค่ะก็เป็นเรื่องแรกของพี่โดนัทก็เห็นความตั้งใจแล้วก็ได้กลับมาคู่กับพี่ชาคริตอีกแล้วก็คู่กับบอมยังไม่เคยเจอแต่ได้ข่าวมาเยอะมากก็ไม่รู้จะเป็นยังไงีแต่ข่าววข้า